ซินแสเป้าคะ ตกลงห้องที่ตุ๊กซื้อมานี่ดีไหมคะ
ตุ๊กตุ๊ก
ที่ตุ๊กจ้างมาเนี่ย ซินแสหรือคนบ้า
คุณหนึ่งครับ ไม่ได้บ้าหรอกครับพอดีซินแสเป้าเนี่ยเขากำลังสัมผัสได้ถึงพลังงานมงคลนะครับ
สมแล้วที่เป็น interior คู่บารมีกับผม
คู่เวรคู่กรรมมาสิไม่ว่า
หายใจคล่องสะดวกมากเลยห้องนี้ คุณหนึ่งคุณตุ๊กครับ คุณโชคดีมากเลยนะครับที่ได้ห้องนี้เพราะห้องนี้ คือที่อยู่ของเทพมังกร
จริงเหรอครับ
หยุดคุณไข่ตุ๋นครับคุณอย่าเดินครับอย่าเดินครับอยู่นิ่งๆครับ
พื้นมันทรุดเหรอครับ
ไม่ใช่พื้นมันทรุดครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของไข่มังกรครับ อย่าเดิน บอกว่าอย่าเดินอย่าเดินอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าเดิน
โอ้ยไม่ให้ผมเดินแบบนี้แล้วจะให้ผมเดินแบบไหนนะครับ
อย่างนี้ อย่างนี้เข้าใจไหมครับมันถึงจะไม่ได้เหยียบไข่มังกร
คุณไข่ตุ๋นคะ ทำตามที่ซินแสเป้าบอกเถอะค่ะ ตุ๊กไม่อยากมีปัญหา
ขยิง ขยิง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องค่อยๆเดิน จริง
เดี๋ยวนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ย เป็นไข่มังกรจริงๆผมกับตุ๊กสองคนเราไม่ต้องเดินกันอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอครับ
ไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นปัญหาตรงนี้พวกคุณจะไม่ได้เดินแล้วเพราะว่าตรงนี้ผมจะให้ตั้งเตียงนอนครับ ตั้งเตียงนอนบนไข่มังกร ลูกจะได้ดก
ซินแสเป้าครับ
ฮะ
เอาเตียงไปตั้งตรงนั้นมันก็ตรงกับประตูห้องน้ำอะดิครับ
ย้ายสิครับ
ย้ายเตียงเหรอครับ
ย้ายประตู
เฮ้ย ประตูห้องน้ำนะครับผมไม่ใช่ข้าราชการน่ะจะได้ย้ายเข้าย้ายออก มันต้องทุบกำแพงนะครับเรื่องใหญ่ครับซินแส
ใช่ครับ นี่มันกำลังจะเป็นห้องหอของเราสองคนนะครับ ถ้าเกิดทุบจริงๆเนี่ย อีกเดือนหนึ่งผมแต่งงานมันจะเสร็จทันเหรอครับ
ถ้าเกิดคุณไม่ย้ายนะ คุณจะมีปัญหาด้านคู่ครอง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
ชาติก่อนทำบุญร่วมกันหรือว่าตัวฉันมีกรรมนะเนี่ย อุตส่าห์ไปซักตั้งไกลแล้ว